สวัสดีครับ ผม Necross คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารับชมในส่วนของวิธีการเก็บดาว Dungeon Portal หรือว่า Dungeon World นั่นเองนะครับ วิธีนั้นง่ายมากๆเลย เดี๋ยวผมเป็น guideline ให้ ผมต้องบอกไว้เลยว่า Dungeon Portal ของโลกที่ 1 ถึงโลกที่ 3 นะครับ ได้ตั๋วกาชาถึงดันละ 10 ตั๋วเลยทีเดียวนะครับ 1 โลกก็จะได้ทั้งหมด 20 ใบนะครับ 3 โลกก็ 60 เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับไหนจะเพชรที่แจกอีกถึง 500 เพชรเลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้รวมในส่วนของค่าความสนิทสนมของเมืองหรือว่าโลกด้วยนะครับ ถ้าหากเราปลดล็อกไปเรื่อยๆ ก็จะได้เพชรด้วยนั่นเอง แถมระดับสูงๆนะครับยังแจกเศษ SSR ฟรีให้ด้วยนะ ขั้นแรกนะครับให้คุณผู้ชมมาที่ Dungeon World แต่ละ World ก่อนนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ World ที่ 1 เลยแล้วกันนะครับ เป็น Dungeon ที่ 1 เนาะ สามารถเดินเข้า World แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้สูตรลัดแบบนี้ก็ได้ครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่หัวข้อนี้ครับ หลังจากนั้นก็มาที่ตรงนี้เลย นี่ครับ Dungeon World ณ ปัจจุบันตอนนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 4 World นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ World แรกเนาะ แล้วก็มาที่ Dungeon แรกเลยนะครับ จริงๆ ดันเนี่ยผมเรียกว่าดัน Portal นะ เวลาผมแปลภาษาอังกฤษออกมาเนี่ยมันอ่านว่า Portal นั่นเองหรือว่า Portal เนาะ แต่ว่าคำเรียก dungeon หรือว่าคำเรียกอะไรต่างๆนะครับ ขอแค่เราเข้าใจตรงกัน อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนั่นเองนะครับ ผมจะเริ่มที่ Dungeon Portal ที่ 1 ของโลกที่ 1 ระดับ normal นะครับ dungeon เนี่ยระดับ normal กับระดับ hard เนี่ยจะมีเงื่อนไขในการรับดาวเหมือนกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ดาวแรกเลยนะครับ ดาวแรกก็คือท้าทายให้สำเร็จนั่นเองครับ ดาวที่ 2 ก็คือห้ามมีจอมเวทคนไหนตายในทีมนั่นเองนะครับ หรือว่าตายตอนจบเกม ในกรณีที่ตายแล้วแล้วก็ใช้มิโมซาชุบขึ้นมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับ จะต้องลอง test กันเอาเนาะ และก็ในส่วนของดาวที่3นะครับใช้จอมเวทสายพลังป้องกันนั่นเองนะ ผมจะยกตัวอย่างจอมเวทสายพลังป้องกันนะครับได้แก่แอสตานั่นเองครับนี่เลยสายพลังป้องกันหรือว่าสายโล่แบบนี้นะครับจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับขอแค่ว่าใช้ 1 ตัวก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับและในส่วนของระดับ Nightmare นะครับอันนี้ก็ง่ายมากๆเลย ถ้าหากเราปั้นแอสตาอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้แอสตาเลยก็ได้ เพราะว่า dungeon นี้ให้เราใช้แอสตาในการผ่านด่านนะครับซึ่ง dungeon นี้นะครับผมยังไม่มั่นใจว่าให้เราใช้แอสตาโลหรือว่าแอสตานักเรียนก็ได้นะครับถ้าหากใช้ได้ทั้ง 2 ตัวก็ลองใส่แล้วก็เล่นกันดูนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้เอาแอสตาตัวไหนก็ได้ที่คุณผู้ชมปั้นอยู่ณปัจจุบันนั่นเองนะครับและดัน portal ที่ 2 ของ World ที่ 1 นะครับดันนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆเลยนะ คุณผู้ชมสามารถกด guideline ตามผมได้เลยนะครับ dungeon portal ที่2เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ dungeon portal ที่ 1 ของโลกที่ 1 นะครับซึ่งดาวแรกนะครับก็ให้เราผ่าน dungeon เนาะและดาวที่ 2 ก็ห้ามมีใครตายนะครับตรงนี้เป็น standard อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นหลังจาก dungeon นี้เป็นต้นไปผมจะอธิบายเพียงแค่ดาวที่ 3 ของ dungeon แต่ละ dungeon เลยละกันนะครับดาวที่ 3 ของ dungeon portal ที่ 2 ของโลกที่ 1 นะครับให้เราใช้จอมเวทสายพลังโจมตีนั่นเอง ทั้งระดับ normal และก็ระดับ hard นั่นเองนะครับส่วนระดับ nightmare นะครับให้เราใส่ยูโนะลงไปในทีมเพียงเท่านี้เองครับก็ได้รับ 3 ดาวแล้วเนาะและณปัจจุบันนะครับยูโนะตอนนี้มีเพียงแค่เวอร์ชันเดียวนะครับเวอร์ชันนักเรียนหรือว่าเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยอาจจะเข้ามาในอีเวนต์หน้านะครับยังไงก็อย่าลืมปั้นตัวละครตัวนี้เอาไว้ลงในทีมเพื่อลงเล่น Dungeon Portal นั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถึงแม้เราจะเก็บดาวไปแล้วนะครับสมมุติว่า เราเก็บดาวที่ 1 กับที่ 3 ได้แล้วนะครับให้เรามาลงอีกทีนึงเราเก็บได้เพียงแค่ดาวที่ 1 กับดาวที่ 2 แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับดาวทั้งหมดมันจะสามารถรวมกันได้นั่นเอง และ dungeon ต่อมานะครับจะเป็นดัน portal ที่ 1 ของ world ที่ 2 เรามาเริ่มที่ระดับ normal และก็ระดับ hard นะครับสองระดับนี้จะใช้เงื่อนไขในการรับดาวแบบเดียวกันเลยก็คือ ดาวที่ 3 จะต้องใช้ในส่วนของตัวละคร debuffer เข้าร่วมทีมเพื่อทำการผ่านด่านนั่นเองนะครับซึ่งใส่ตัวเดียวก็ได้นะไม่ต้องใส่ทั้งทีมครับผมจะยกตัวอย่างตัวละครแมกนาสวิงแล้วกันนะครับนี่เลยสาย debuffer ก็คือสายแบบนี้นะครับจำสัญลักษณ์ไว้นะ อันนี้ก็คือ debuffer นะ จะสีอะไรก็ได้ครับ ใส่เพียง 1 ตัวก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับผม และระดับ Nightmare ครับ ระดับ Nightmare ดาวที่ 3 เนี่ยไม่ยากเลยครับ ให้เราใส่ Magna Swing แบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ และต่อมาดันที่ 2 ของโลกที่ 2 นะครับ dungeon นี้นะครับดาวที่ 3 ของระดับ normal และก็ระดับ hard ให้เราใส่ตัวละครสาย support นั่นเองครับ ตัวละครสาย support ในที่นี้ผมจะแนะนำเป็นในส่วนของตัวละครโนเอลแล้วกันนะโนเอลตัวนี้เลยครับสาย support ก็คือสัญลักษณ์รูปบวกแบบนี้นั่นเองนะครับคล้ายๆรูปบวกนะอันนี้ก็คือ support นั่นเองครับสีอะไรก็ได้ใส่เพียงตัวเดียวก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าจะต้องใส่แล้วก็ผ่านด่านด้วยนะประมาณนี้ครับและก็ในส่วนของระดับ Nightmare นะครับก็ไม่ยากเลยให้เราใส่โนเอลซินวาเข้าไปแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับใส่โนเอลซินวาตัวเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับตัวอื่นๆก็เป็นตัวละครหลักในทีมของเราก็ได้เนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของระดับ Nightmare นะและต่อมาก็จะเป็น dungeon ที่ 1 ของ World ที่ 3 แล้วนะครับตรงนี้จะค่อนข้างสับสนหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับระดับ normal ระดับ hard และก็ระดับ Nightmare 3 ระดับนี้มีเงื่อนไขในการรับดาวเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่าในกรณีที่เหมือนกันเนี่ยจะเป็นเหมือนกันของหน้าที่1นะครับอย่างเช่น Nightmare หน้านี้นะครับกับ hard หน้านี้และก็ระดับ normal หน้านี้ครับมันจะใช้เงื่อนไขในการรับดาวแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นผมจะอธิบายเป็นหน้าไปแล้วกันนะครับดาวที่ 3 ของหน้าที่1นะครับให้เราใช้จอมเวทสายพลังป้องกันนั่นเองหรือว่าสายโล่นะครับอย่างเช่นแอสตาเนาะหรือว่าเจ้าตัวมาสก็ได้นะครับเป็นสายโล่ตัวไหนก็ได้นั่นเองเนาะใส่1ตัวนะครับแล้วก็เล่นให้ผ่านด่านเพียงเท่านี้เองครับแล้วก็หน้าที่2ครับหน้าที่2ตรงนี้ให้เราใส่จอมเวทสายพลังโจมตีนั่นเองนะครับตรงนี้ก็น่าจะมีกันทุกคนอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นไม่น่ายากเท่าไหร่นั่นเองนะครับสายพลังโจมตีก็อย่างเช่นยามิแดงยามิฟ้าแอสตาอะไรประมาณนี้เนาะไอตัวสัญลักษณ์รูปดาบนี่แหละก็คือสายโจมตีนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับตรงนี้จะเป็นสาย healer สาย healer นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูสัญลักษณ์หน่อยละกันเพราะว่าคลิปนี้ยังไม่เห็นกันเนาะผมจะแนะนำเป็นในส่วนของมิโมซาครับนี่เลยสาย healer จะเป็นแบบนี้นะเป็นบวกแบบไม้กางเขนที่เห็นได้ชัดกว่าสาย support นั่นเองนะครับสาย support จะออกเป็นบวกบวกแล้วก็กากบาทนะครับแต่ว่าสาย healer จะเป็นรูปไม้กางเขนเลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสาย healer ทีเนี้ยถ้าให้แนะนำนะครับตี้ในการผ่านด่านทั้ง 3 หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำคร่าวๆแล้วกันเนาะให้ใส่ damage 1ตัวครับ healer 1ตัวแล้วก็โล่1ตัว เพียงเท่านี้ครับใส่แค่ 3 อย่างเนี่ยแล้วก็เล่นให้ครบทั้ง 3 หน้าหรือว่าครบทั้ง 3 ระดับนะครับก็ได้ดาวครบทั้ง 3 ดาวแล้วนั่นเองครับซึ่งไม่ยากเลยนะครับขอแค่ว่ามี guideline ดีๆนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารของเกมเกมนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้และถ้าหากทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับถ้าหากให้ผมมานั่งอธิบายแต่ละหัวข้อแต่ละด่านจริงๆเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากกว่านี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเอาแบบง่ายๆไปก่อนเพราะยังไงผมก็ทำ guideline ไว้ให้ในกลุ่มแล้วนะครับคนไหนยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็อย่าลืมแวะไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็น dungeon ที่ 2 ของโลกที่3นะครับเงื่อนไขในการรับดาวก็คล้ายคลึงกับ dungeon ที่ 1 เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมจะมาอธิบายก่อนว่าหน้าที่1เนี่ยเราจะต้องใช้ตัวละครสาย debuffer นะครับส่วนหน้าที่2นะให้เราใช้ตัวละครสาย support นั่นเองและหน้าที่3ครับหน้านี้ให้เราใส่ตัวละครสายพลังป้องกันนั่นเองนะครับซึ่งสามารถจัดเซตแบบเดียวกันกับ dungeon ที่แล้วได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ยากนั่นเองนะครับแต่ว่าจะต้องปรับเปลี่ยนจากสาย healer นะครับเปลี่ยนเป็นสาย support เข้าทีมนั่นเองนะหรือว่าก็เอาแค่ตัวละครสาย support เข้าทีมอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับไม่ต้องเอา healer ออกก็ได้เนาะและเรามาดูที่ dungeon ของโลกที่ 4 กันนะครับเรามาเริ่มที่ dungeon แรกก่อนนะเดี๋ยวผมให้แอสตาวิ่งไปก่อนนะครับแล้วก็วิ่งมาที่ dungeon นี้นั่นเองนะครับเงื่อนไขการผ่านด่านก็คล้ายคลึงกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับในส่วนของ normal hard และก็ nightmare นะครับเงื่อนไขในการผ่านด่านมีดังนี้นะครับใช้ตัวละครสายป้องกันในการรับดาวที่ 3 นั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของหน้าที่2นะครับให้ใช้ตัวละครสายพลังโจมตีนั่นเองครับแล้วก็หน้าที่3ครับให้ใช้จอมเวทสาย healer นั่นเองนะครับคล้ายกับ dungeon ที่ 1 ของ world ที่ 3 เลยนะครับใช้เซตเดียวกันได้เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับและในส่วนของดันสุดท้ายนะครับก็เช่นเดียวกันเลยเหมือนกับ dungeon ที่ 2 ของ world ที่3นะครับให้เราใช้ตัวละครสาย debuffer ในหน้าที่1นะครับแล้วก็หน้าที่2เนี่ยให้ใช้ตัวละครสาย support ส่วนหน้าที่3นะครับก็ใช้ตัวละครสายป้องกันนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ทำ guideline ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า dungeon ที่ 4 เนี่ยผมบอกเลยว่า GM แอบงกนิดนึงนะครับ ในส่วนของตั๋วกาชานะครับ ปกติแล้วจะได้ทั้งหมด 10 นะครับ แต่ว่า dungeon นี้ถูก nerf มาเหลือแค่ 3 เองครับ ค่อนข้างที่จะ nerf โหดมากๆเลยนะ GM นะ อาจจะมองว่าช่วงหลังเนี่ยสายฟรีจะอยู่ได้ดีเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็เลยเตะตัดขาหน่อยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ควรเตะควรที่จะ 10 เหมือนเดิมนะ แต่ว่ากลับมาเหลือเพียงแค่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะกัดเขี้ยวกัดฟันกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ตู้กาชาไหนควรเอาหรือไม่ควรเอายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมเนครอสขอตัวลาไปก่อน เล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย